ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงแหมวันนี้แม่เชฟก็ว่าจะเอาไปลอยทั้งแหวนนี่แหละ แล้วก็ ทั้งเนี้ยเอาลงแม่น้ำบ้างเนาะมันเยอะเกินไปคุณมาดูสิคะ วันเพ็ญเดือน12น้ำจะนองเต็มตลิ่งนะ พวกเราชายหญิงต่างก็มาลอยกระทงเพื่อสืบสาน วัฒนธรรมประเพณีเนาะซึ่งมาแต่โบราณโบราณเนาะปีนี้เป็นนางนพมาศไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่ากลัวจมน้ำค่ะเอาน้ำไม่คงไม่จมมีห่วงยางเนาะแต่ทุกท่านค่ะ KC ร่วม สืบสาน วัฒนธรรมประเพณีตาม ตั้งแต่โบราณกาลเนาะตั้งแต่สมัยนางนพมาศก็ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้ไปที่สุโขทัยเราจะลอยที่แม่น้ำปิง แล้วก็การลอยกระทงก็ถือว่า หนึ่งเราได้สืบสาน วัฒนธรรมที่มาแต่โบราณเนาะ แล้วก็อันที่สอง ก็ ให้เราเนี่ย รำลึกนึกถึงเนาะ คุณงามความดีของการรักษาแม่น้ำลำคลองเพราะฉะนั้นวัสดุที่ใช้เนี่ยเราควรจะใช้วัสดุธรรมชาติซึ่งย่อยสลายง่ายในการ ประดิษฐ์กระทงวันนี้ไม่ใช่ก็ใช้ใบตองจากสวนแล้วก็ดอกรักเพื่อเป็นที่รักเนาะไอแหวนเนี่ยก็จะปล่อยลงแม่น้ำด้วยพลอยนพเก้ามันอยู่ในน้ำปิงนั่นเนาะมันจะไหลไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เหมือนปล่อยปลาเนาะไม่เป็นไรนะก็ กระทงของแม่เชฟก็จะใช้ก้าน ต้นกล้วย เพราะเราอย่าไปใช้โฟมหรือใช้วัสดุที่ย่อยสลายยากแม่น้ำลำคลองมันก็จะ เสียหายเนาะ หยวกกล้วยเนี่ยก็เป็นอาหารของปลาได้เนาะหยวกกล้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นอกจากเราจะสืบสาน ประเพณีมาตั้งแต่โบราณแล้วเราก็จะต้องคำนึงถึง ต้องบอกว่าสิ่งแวดล้อมจะไม่ให้ลอยก็ไม่ได้เพราะว่า มันจะเป็นภาระที่โกยขยะออกจากลำน้ำเนี่ยก็เข้าใจอยู่แต่ ทางเลี่ยงก็มีอยู่อย่างเดียวค่ะคุณลูกค้าก็คือใช้วัสดุที่หนึ่งเป็นอาหารของปลาได้อย่างเช่นขนมปังเอย กลีบเป็นแบบวัสดุธรรมชาติเดี๋ยวแม่เชฟก็จะทำกระทงที่เป็นขนมปัง เป็นแผ่นขนมปังแล้วก็พืชซึ่งเป็นอาหารของปลาเพื่อปล่อยลงแม่น้ำลำคลองตอนนี้กำลังจัดทำอยู่ยังไม่เสร็จและก็เนื่องจากในวันลอยกระทง ของปีนี้นะคะ ทางแม่เชฟก็จะ ขอเนาะ ให้ส่งความสุขท่านขอให้สิ่งไม่ดีไม่งามลอยไปกับ แม่น้ำลำคลองไปนะไปลงที่ไหนก็ให้มัน เคราะห์อะไรต่างๆสิ่งไม่ดีก็ลอยไปมีแต่สิ่งดีๆโน้มนำเข้ามาเนาะสำหรับลอยกระทงในปีนี้ ทาง kcjewelry ก็ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมทุก งานทุกประเพณีนั่นเองค่ะคุณลูกค้านอกจากจะมีการทำเรื่องลอยกระทงแล้วมันก็จะมีการทำบุญอะไรอย่างนี้ต่างๆนานาแล้วก็เพื่อให้วัฒนธรรมของเราคงอยู่พร้อมกันนั้นก็จะมีอัญมณีค่ะคุณลูกค้าค่ะ มากมายเลยทีเดียวอ่ะดูไปดู ไปดูกันเลยว่า เยอะมากมายแบบนี้ คุณค่าที่คุณคู่ควรแบบนี้วันนี้ก็มานายแหวนโอปอเขียว ปีกแมงทับแล้วก็โมราคาซิโดนี่กับมรกตนะคะ แล้วก็มากับเครื่องประดับที่เรียกว่าบุษราคำ นะคะกับ white sapphire แล้วก็ ที่ใส่ตรงนี้ก็คือเป็น amethyst น้ำงาม ประดับด้วยเพทาย อันนี้ใส่กลับหัวไปหน่อย แล้วก็ mix gemstone ซึ่งจะเป็น citrine เป็น top sweet blue แล้วก็ อะไรอีกอะ amethyst นะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตระกูล sapphire ตระกูล sapphire กระเป๋าแบบสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้า เนาะและจะเป็นทับทิมไพลินบุษราคำและอัญมณีจากทั่วทุกมุมโลกจากทุกประเทศไม่ว่าจะหายากหาง่ายทาง kcjewelry จะน้อมนำอัญมณีแท้คุณสามารถทำ certificate จากสถาบันอัญมณีได้ทุกชิ้นเนาะ ขายของแท้ของดีของ รับประกันนะแล้วก็สามารถนะ ตรวจสอบได้แล้วก็มากมายนะคะในราคาที่เรียกว่าถูกมากๆเพราะของเราเนี่ย เป็นงานประมูลซื้อเก็บมาตั้งแต่เกือบ20 ปีทั้งชีวิตของแม่เชฟนี้มากมายเป็นโกดังเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นหยกไม่ว่าอัญมณีไม่ว่าจะเป็นเพชรนิลจินดาทุกชนิดจากทุกประเทศที่มีชื่อเสียงแม่เชฟก็จะได้น้อมนำมาสู่คุณลูกค้า ทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะเพราะว่า ลูกค้าต่างประเทศของเราก็เยอะมากมายเลยทีเดียวต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุน สินค้าของแม่เชฟแม่เชฟก็จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ของไทยเราสืบต่อไป จนชั่วลูกชั่วหลานแล้วก็ เราก็พยายามจะกระทำแต่คุณงามความดี เพื่อเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นหลังต่อไป kcjewelry รับรองไม่เอารัดเปรียบไม่ โกหกหลอกลวงคุณลูกค้ารับประกันทุกอย่างนะคะคุณลูกค้าขาคุณตรวจสอบได้เนาะเพราะฉะนั้นอัญมณีแท้ ก็ต้องคู่กับคนใจบุญ คู่กับคุณลูกค้า ซึ่งเป็นคน ทำบุญมาดีแล้ว ถึงจะได้ครอบครอง อภิมหาอัญมณีมากมายก่ายกองนะ รอคุณลูกค้ามาจับจองเป็นเจ้าของคุณลูกค้าดู แล้วสวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า เพราะว่าคนบุญสัมพันธ์เท่านั้น นะบุญสัมพันธ์กับเขาเท่านั้น ถึงจะเป็นผู้ครอบครองสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะว่ามีความเชื่อว่า อัญมณีต้องเป็นเจ้าของเก่าเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า อันนี้ก็ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เป็นเจ้าของตอนนี้ แต่เดี๋ยวคุณลูกค้า CF ก็เป็นของคุณลูกค้าใช่ไหมเพราะว่าจะส่งผ่านนำสู่คุณลูกค้าอย่างสวยงามเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอย่าลืมอัญมณีแท้สวยราคาไม่แพง และก็สามารถส่งเสริมได้ทุกชิ้น ต้อง kcjewelry เพจปูอลาสก้าเชียงดาว ระวังมิจฉาชีพใช้หน้าใช้โปรไฟล์ไม่ใช่ปลอม นะเพจแท้ไม่ทักคุณลูกค้าซื้อใน ไลฟ์สด เท่านั้นนะ ลูกๆหลานๆเนาะเปลี่ยนกันไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นเพจ ฟูหลินก็ดี kingcrab KC ก็ดี ปูจิ๋วก็ดี นี่ก็สายมูเป็นหลักเลยเนาะแล้วก็เพจอีเดนก็ของน้องเจไดหรือเพจ ไอเฮซี่ก็ของน้องจ้า อันนี้ก็ลูกหลานกันทั้งหมดนะ แล้วเรารับประกันว่า ลูกๆหลานๆเราอบรมมาให้เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตแน่นอนตรวจสอบได้ทุกคนเลยนะ ถ้าแม้ว่าลูกหลานคนไหนหรือทีมคนไหน กระทำความไม่ดีคุณลูกค้าเห็นคุณลูกค้าสามารถแจ้งมาที่แม่เชฟได้เลยแม่เชฟจะ ได้อบรมสั่งสอนในเรื่องของ พฤติกรรมแต่แม่เชฟก็สั่งสอนทุกคนแล้วนะก็คิดว่า ต้องให้คุณลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยว่าเพจของเราเป็นเพจที่ไม่เคยหลอกลวงคุณลูกค้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปลอยกระทงกันวันเพ็ญเดือน 12 วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ปีนี้ตรงกับวัน น่าจะเป็นวันที่ 15 นะคะพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่เชฟก็จะไปลอยกระทงนะคะ และ ไปเที่ยวสนุกสนานกันนะคะ ที่เชียงใหม่ก็จัดใหญ่มากค่ะคุณลูกค้าเชียงดาวก็มี ในตัวเมืองริมน้ำปิงก็จัดคึกคื้นมากเลยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวมาแอ่วทางเหนือนะไปสุโขทัยก็ได้มาทางเหนือด้วยทางเหนือก็จัดยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ หรือในตัวเมืองเลยค่ะ แล้วก็น้อมกราบขอบพระคุณทุกท่านในวันดีๆ เช่นนี้ค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามเพจปูอลาสก้าเชียงดาวของดีของสวยของแท้รับประกัน ไม่ทำให้คุณลูกค้าผิดหวังนะคะ แม่เชฟกราบขอบพระคุณที่อุดหนุนและก็ติดตามกราบขอบคุณทุกท่านค่ะ